แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันจะดูดเลือด ฟิกเกอร์โยก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว โดนสวน
โจมตี
ง่ายไปเพื่อน โอ้เหลือเกิน เอาให้ได้สวย กระสุนมันลั่นครับ กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมนะครับ สู้ทรีมหาสิบแปดดาวนะครับผม กาลี่ยืนกลางนะครับ ชนเล่นกับน้องยุ้ยครับ มันจะยิบมาแก่ระยะมันนะครับ บ่รู้จะโดนมันกดหรือจะได้แก่มัน รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ มามันก็ตอดผมเลย เกินกับพี่ เอ้า ปิงหรือหรืออะไร ทำไมเดินหยุดเดินหยุด บนกันเดือดกันนะ ล่างก็เดือดครับผม แต่ผมแบบเป็นโตแบบบ่ค่อยมีซีซีอะไรไงมากมายไง จะบ่ค่อยเดินได้เดินแก่งไม่มีประโยชน์อะไรนะครับตัวเนี้ย เบิดป่าเลย อืม เดือดกันจัง บ่น่าสู้เวเลสนะมันอยู่สี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
บ่เวลสี่อีก ลาดช็อต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ย บ่ได้ไปด้วยซ้ำ เลือดใต้หลังป้อมผมหายทุกไฟเลยเลย
An ally has been defeated.
เล่นอีกแล้วเหรอ รับเวฟดีกว่าบ่เพื่อน โตว่าได้เก่งต้นเกมขนาดนั้น ปาดง่ายเทละมุลาด ถอยเถอะเพื่อน มันต้องไปบนวะ บ่ซอยละตีคล่องๆเนี่ย งามเจียได้ดอกรับกลางก่อนละกันครับ ไหนวะนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
มันจะดูดเลือด ฟิกเกอร์โยก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว โดนสวน
โจมตี อิฟเน็ต
ตัดเลือดนะครับ สิ่งที่สอง
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้อง
เคลียร์ก่อนละกัน สวยเพื่อนมันซอยแบบนี้เลยสวยจัดแหละ เลือดบ่เด้งเลยนะ โดนตลอด ตามสูตรครับเด็กกดมันนะครับ <laughs> มีของเลยนะ เกมนำเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องได้แหละ ต้องได้แล้วป้อมบนนี่ อ้าวบ่โดนสักเม็ด นี่เพิ่งโดน มา อันตีผมได้เวลสองแหละ ง่ายไปเพื่อน โอ้เหลือเกิน เอาให้ได้สวย กระสุนมันลั่นครับ <laughs> แม่งเดินใส่ป้อมเลย ตุยไปเลย ผมต้องจ่ายดาเมจตัวบางๆนะ บ่ให้มันแบบมัน อันสอนมาล็อตช็อกลงนะครับ ต้องกักๆไว้ละ เน้นแบบเน้นตัวบางหลังๆดีกว่าครับ ที่นี่ได้ฟรีก็ยากอยู่นะครับ กับตัวเมจมันนะ แรงจริง มันปิงเลยหรืออะไรตัวเนี้ย ขอไปสิบสองหน่อยครับ ขอดูดน้ำตัวหนึ่ง เนี่ยมาถึงอีก มาได้แล้วบูมสติ๊ก เอา เอาป้อมนี่เพื่อน เจ็บอยู่นะ มาลอส อู้ โอ้บ่ไหวครับ มันแรงอะ มันเลดนะ มันแรงอะ กลับไปรี่เลยครับผม โอ้โหรถกูดาจากสี่สิบเปอร์ไหม กักเมียดไว้ให้นะ ที่เดียว สวย สวยครับ เอาไฟบ่ได้นะเมดโดนผมสารันตีไปแล้ว ภาพในหัวเลยครับ มาลอดช็อกเปิดห้องต้องเร่งตัวบางๆข้างหลังหน่อยให้มันแบบสอนมันลอดบ่ได้ ขึ้นบ้านง่ายด้วยนะครับ Kahlii ดูดู เนี่ย เรียบร้อยครับแคลรี่ นิดเดียว สวย โอ้แรงแรงแรงตัวนี้แรง มันจะเล่นนะนะ วาง skill รอเลยแล้วกัน มาดิ ตรงบางโดนผมแหละ แรงว่ะตัวเนี้ย แครี่ที่โคตรแรง มันห่างกับเบิร์ดกับกลับละ เดี๋ยวมาพาขึ้นบ้านใหม่ บนเดือดกันอีกแล้ว ปิดเลยละกัน มาหนีนี่แรงเด้อ จีจีครับผม ถ้าว่าง่ายก็ง่ายนะครับ โอ้โห เกือบตายเลยลม โอ้ย ดาวที่หาสิบเก้าผมว่าเนี่ยไม่ค่อยตึงเลยนะ แบบเกมนำมาทางเกมเลย ไม่มีพี่ใช่ครับ น่าจะเป็นน้ำใจ damage เยอะ ถ้าหาตายสองนะครับ แอดซิดมาสิบเลยนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาชมและโซโล่แรงให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน